สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้เราออกนอกสถานที่กันอีกหนึ่งคลิปครับผมมาอยู่กันที่สวนของพี่อนาคิน เป็นสวนบอนสี ที่ใหญ่ระดับต้นๆของจังหวัดชัยนาทเลยครับ วันนี้จะมาขอแบ่งพี่เขาไป ปลูกครับพอดีที่บ้าน ยังขาดอีกหลายตัวเนาะก็เลยแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนกันด้วยครับมาดูฟาร์มมาดูสวนของพี่เขา ก่อนเดิมก่อนหน้านี้ครับตากล้องเดี๋ยวให้ดูตรงนู้นหน่อยเนาะ ครั้งที่แล้วที่เรามาครับสวนจะอยู่ตรงนี้ตรงหน้าเรานี่เลยครับเนี่ยตรงที่มีคนเสื้อแดงๆนั่งอยู่เนาะ เลยพี่เขาก็ซื้อที่เพิ่มขยายออกมาเป็นด้านซ้ายมือครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำคาเฟ่นะครับถมดินเข้าไปแล้วจะทำคาเฟ่แล้ว เดี๋ยวว่างๆใครสนใจก็แวะเวียนมาดูกันได้ครับมีบอนสีหลากหลาย ประเภทเลยครับมีทั้งเพาะเมล็ดมีทั้งผ่า เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันเลยดีกว่าครับว่า มีต้นอะไรสวยๆบ้างวันนี้ไปครับ เดินมาเลย เรามาเจอกับเจ้าของสวนครับพี่อนาคิน มีอะไรมาสิครับ
สวัสดีครับ
ขยายได้นานแค่ไหนแล้วพี่สวน
อันนี้น่าจะ2 เดือนที่แล้วนะ
น่าจะประมาณ2 เดือนเนาะ
2 เดือนที่แล้วเพิ่งอันนี้เปิดซิงเลยเนี่ย
เปิดเสียง <laughs> ก็ขยายเพิ่มเนาะซื้อฝั่งนี้เพิ่ม
<laughs> เปิดซิงเลย ขยายเพิ่ม ซื้อฝั่งนู้น ซื้อฝั่งนู้น
ครับ
อันนี้แปลงเดิมเราจะอยู่ตรงนี้แต่เราซื้อไปฝั่งนู้นเพิ่มซื้อเพิ่มอีก8 ไร่
ขยายออกไปอีก8 ไร่
อีก8 ไร่3 งาน
จะทำแบบนี้เพิ่มจะทำโรงเพิ่ม
ก็ฝั่งนู้นจะเป็นสวนมัมเบอรี่แล้วก็เป็นร้านกาแฟโฮมสเตย์แล้ว
อ๋อทำมัลเบอรี่ด้วย
ใช่ ทำเป็นแพ
ทำเป็นแพเลย
ใช่ทำเป็นแพเลยบ้านแพ
บอนสีก็จะทำอยู่
บ้านวัดศรีก็จะทำนู่นก็จะทำ
โน่นก็จะทำอยู่
ทำทุกอย่าง
<laughs>
ทำทุกอย่างเลย
ก็ใครสนใจก็เข้ามาได้นะพี่นะมีแผนอีกนานแค่ไหน
สิ้นปี
สิ้นปีนี้
ต้องเสร็จ
เห็นงานแน่
สิ้นปีต้องเสร็จอย่างน้อยก็ต้องเป็นที่นั่งเล่น ที่กลางเต็นท์
ครับ
ต้องได้ครับต้องได้เพราะว่านี่ก็ผังลงมาหมดแล้ว
ฝังลงแล้ว
ผมหมดแล้ว
เห็นทางเข้าเห็นโรยหินกันเข้ามา เป็นของเขาทำ
ไปคุยกับเขามา
อือฮึ
แล้วเขาให้มา
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะทำมาถึงนี่เลย
ทำให้ถึงเลยใช่ไหมครับทำถึงสวนเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเพราะว่า
โอ้ทางดีนะครับทีนี้ทางถึงจะแคบหน่อยก็แต่ก็เข้าถึง
ใช่
เข้าได้ง่ายขึ้นเนาะ
ทีนี้มันจะมีทางหลบอะไรกันเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่เห็นทำก็โอเค
เห็นกันยานี่น่าจะเสร็จ
กันยานี้น่าจะเสร็จ
แล้วก็ปลายปี65น่าจะต้องลาดปูนละคุยกันแล้วว่าจะลาดปูนแล้ว
อื ม
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วทีนี้
ครับ
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ตั้งใจจะทำอย่างนั้นเลย
ใช่ครับตั้งใจทำอย่างนั้นเลย
โอเค ใครสนใจครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะแล้วก็
ยินดีครับ
มีพิกัด เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ในคลิปเลยแล้วกันเดี๋ยววันนี้รบกวนพาดูไม้สวยๆงามๆราคาสูงๆหน่อยสิได้ไหมครับไป
ได้
เดี๋ยวด้านไหนฝั่งโลนู้นนะพี่เนาะ
ได้ใช่เป็นสีดำ
ไป ขยายออกไปนู่นอีก8 ไร่ มาเอาละคลังสมบัติถึงแล้วครับ
เยอะเหมือนกัน
ลงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ปล่อยสิทธิ์ไปเยอะเหมือนกัน
ลงนี้นะ
อันนี้ก็ปล่อยสิทธิ์ไปเยอะเหมือนกัน
ไปดูไม้ rare item บ้าง อ่ะ โอ้โห โอ้โห ชุดนี้จะไม่ขายเลย หรือมีบ้างมีแบ่งบ้าง
มีแบ่ง มีแบ่งมีแบ่งมีแบ่งตอนนี้น่าจะแบ่งไปหลายคือสองต้นสามต้นเนาะตอนนี้
โอ้โหดู นี่สวยมากเลย ตัวนี้ไม้แรเลยนะครับ มีชื่อหมดไหมครับพี่
ไม่
ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ตอนนี้เป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้ทั้งหมดเนาะ
ไม้เมล็ดด้วยไม้เมล็ดด้วย
อย่างเงี้ยถ้าเขาขอแบ่งยังแบ่งไหมครับ
แบ่งนะ
อย่างเงี้ยพี่ขายยังไง
ก็เป็นซื้อสิทธิ์ไปเลย
ซื้อสิทธิ์ไปเลย
ซื้อสิทธิ์ไปเลยก็อยู่ต้นละ12,000
ต้นละ12,000
ซื้อสิทธิ์นะ
อธิบายคำว่าซื้อสิทธิ์หนะครับพี่บางคนไม่เข้าใจ
คำว่าซื้อสิทธิ์ก็คือ คล้ายๆว่าลิขสิทธิ์ ต้นนี้ก็เป็นของเรา
ครับ อือฮึ
ทางผมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไม้ต้นนี้แต่เพียงเป็นผู้ผสมเฉยๆก็ง่ายๆเอาไปทำจำนวนก็จะไม่มีใครมาแข่งกับเราไม้ต้นนี้ก็อยู่กับเราคนเดียว
อือฮึ อื
นี่เขาเรียกว่าซื้อสิทธิ์
ม
ไม่ใช่ว่า ผมบอกซื้อสิทธิ์แต่ผมดันมีอยู่
ยังมีอยู่
ก็ไม่ใช่นะนี่เขาเรียกว่าแบ่ง
อ๋อ
ซื้อสิทธิ์ก็คือต้องทั้งหมด นี่คือซื้อสิทธิ์
ในส่วนพี่ก็จะมีแบบนี้แค่ต้นเดียว
ก็ไม่มีเลยถ้าโดนซื้อไป
ถ้าโดนซื้อไปแล้วก็ต้องเอาไปหมด
ก็จบเลยนั่นเขาเรียกว่าไม้เมล็ด
อือฮึ
ส่วนลูกไม้ก็คือมีการทำจำนวน
ครับ
นั่นคือลูกไม้
อือฮึ
อย่างเช่นอันนี้อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คือพวกไม้เมล็ดทั้งหมด
ความรู้ความรู้
เมล็ดไม้เมล็ดไม้เมล็ดต้นเดียว
อืม สวยจัง ดูด้านในนู่นครับ ตัวนี้ก็จะ มีราคาที่สูงนิดนึงอะเนาะ
อ๋ออันนั้น พวก พรเจ้าสัว
เนี่ยแหละครับ อ๋อ มีมากมายแล้วข้างในนี้หลายหลายโรงอยู่เนาะ เปิดได้หมดนะพี่นะขออนุญาตเปิดนิดนึงนะ นี่ครับ โอ้
ผสมแล้วก็มี ถ้าต้นไหนที่ผสมแล้วมันจะค่อนข้างจะโทรมหน่อย
ที่คุมไว้ก็คือผสมแล้ว
ใช่
พอเขาติดเมล็ดติดฝักก็จะโทรมนิดนึงเนาะต้นแม่เขาใช่ไหมครับ นี่ดูต้นนี้ลูก สวยไหมครับ สวยงามมาก นี่ดูนี่ นี่ครับ โอ้โห
ตายบนคอ
โอ้โห สวยจริงๆครับไม่เคยเห็นบอนสีสวยขนาดนี้ไปมาหลายสวนเหมือนกันนะ ก็สวยแหละเนาะแต่ก็สวยเป็นคนละแบบแหละจะว่าของเขาของคนอื่นไม่สวยก็ คนละแบบครับคนละแบบคนละสไตล์ นี่ ดูทรงโอ้โหนี่ใหญ่มากดูดิ
เนื้อคอนครับต้นนั้น
ตัวนี้อะไรนะครับ
เรียกดูนะ
เรนูนคร โอ้ ใครสนใจก็โทรมาหาพี่เขาได้เลยนะครับมาซื้อสิทธิ์กันไปเลยเนาะ มาเยี่ยมมาเยียนมาดูกันก่อนก็ได้ โครงการจะขยายโรงเพิ่มไหมครับพี่อนาคิน
ตู้ดีกว่า
ใช้ปรับปรุงเนาะ
เพราะว่าตอนนี้มันก็95ตู้แล้ว
ตอนนี้นะครับ 95 ตู้
ไอ้ 99 ตู้
โอ้โหดูข้างในนี้
นี่ก็ 99ตู้แล้ว
ดูนี่ ดูนี่ ขอแอคหน่อยต้นไม้เขาเราเท่
ตัวนี้จะเป็นไม้เหลืองแดง ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ต้องทำให้นิ่ง
ตัวนี้ยังไม่นิ่งครับพี่
นิ่งก็คือต้องฮาร์ปข้างล่างมันจะออกมันก็ยังฮาร์ป
มีฮาร์ปหน่อย
มีแดงมีเหลืองคือถ้าจะดีจริงก็ต้อง เหลืองแดงเหลืองแดงเลย
โอ้สวยงามครับ ส่วนพี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบล
ไอ้ตำบลบางขุด
บางขุดเนาะ
หมู่5
หมู่ 5บางขุดนะครับอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท ใครสนใจก็แวะเวียนมา
ฝักยังก็ต้องผสม ต้องรอเกสรมาผสมให้เป็น
อ๋อนี่ดวงดีดวงดีครับ ดวงดีดวงดี พี่เขาจะผสมเกสรให้เราดูเลยครับ ใคร ยังไม่มีความรู้หรือยังไม่เคยทำ เดี๋ยวดูได้เลย เรามาดูเจอกันดวงดีมากครับวันนี้พี่อนามาจังหวะดีครับพี่อนาคินได้ผสมเกสรพอดีเลย โอ้โหดูแต่ละต้น สวยงามมากครับเห็นไหม งดงามจริงๆ ก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่อนาคินกำลังไปเอาเมล็ด แม่พันธุ์ครับ เมล็ดจะเรียกอะไรพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ดิ คนที่ถือฝักนี่น่าจะเป็นแม่เนาะ กำลังจะไปเอาเมล็ดอีกต้นหนึ่งครับเพื่อมาผสมอีกต้นหนึ่งให้เราได้ดูกันเลยว่า วิธีการผสม เขาทำกันแบบไหนครับแล้วก็ ใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนกว่าจะติด หรือกว่าจะไม่ติดเราถึงจะรู้นะครับเดี๋ยวเรารอกันสักครู่ครับ มาแล้วครับพี่อนาคินมาแล้วโชว์หน่อยครับพี่โชว์แฟนคลับผมหน่อย
ต้นนี้ที่มันต้องผสมตอนนี้ก็คือเนื่องจากว่า เขามีปัญหาอากาศเนื่องจากสภาพอากาศที่เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นทีนี้เขาก็เลยมาบานช่วงดึกมากทีนี้ ถ้าปล่อยไว้ตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวผสมไม่ติด
แล้วตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
14 กุมภา
14 กุมภา
ใช่
แล้วเจ้าเกสรนี่นะครับใช้เกสรของอะไรผสม
ใช้เกสรของไม้ด่างแดงเหมือนกัน
ก็เราจะเอาเกสรออกจากในถุงเนี่ยเนาะเอาป้ายภูกันเนาะ
ใช่ครับ ไปคู่กันหน่อย
แล้วก็เอาออกมาทาที่ตัว เกสร
ตัวฝักตัวเมล็ดใช่เกสรจะอยู่ด้านบน
ตัวฝัก ครับตัวที่ตัวฝักเนาะ ระยะเวลาถ้าติดสมมติว่าติด
ไม่เกิน45
นานแค่ไหนครับพี่
วันเต็มที่ก็20
ไม่เกิน 45 วัน
ทีนี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ง่ายๆใช่
แค่นี้เองครับ เห็นเขาว่ากันว่านะครับต้องผสมช่วงกลางคืนจำเป็นไหมครับจริงๆแล้วก็ต้อง
ใช่ จริงๆก็กลางคืนแต่ว่าเนื่องจากว่าบอนเราอ่ะมันมีปัญหา อากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อย
ตอนนี้อากาศเปลี่ยน
ต้องคอยดูเรื่อยๆว่ามันจะบานตอนไหนบางทีมันไม่ได้บานช่วงกลางคืนอาจจะบานช่วงเที่ยงคืนตี 3ตี 4มันไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เราก็ต้องจำเป็นต้องมาไล่ผสมตอนกลางวันถ้า
เราจะรู้ได้ไงว่าบานครับ
ดม
มีกลิ่น
มีกลิ่นแล้วก็มือแตะตรง เนี่ยตรงกระป๋องเมล็ดมัน
ถอยให้พี่อนาคินชี้ให้ดูหน่อย มันถ้าบานแล้วคือจะมีกลิ่น
ตัวนี้เดี๋ยวคืนนี้แหละ ใช่ผมเลยจะอยู่ข้างล่างนี่
ครับ
อันนี้แซวยังไม่บาน คืนนี้แหละน่าจะคืนนี้ อันนี้ยังดูเป็นอันนี้ยังเป็นแบบธรรมชาติเท่าไหร่
ครับ
นี่เรียกว่าผิดธรรมชาติ
มีผิดธรรมชาติด้วย
มีผิดธรรมชาติ
โอเคครับรบกวนพี่อนาคินมากพอสมควรแล้ว ใครสนใจครับอย่าลืมครับอยู่ที่ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรีครับจังหวัดชัยนาทเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นมาให้นะตรงนี้นะใครสนใจครับเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับพี่เขาได้หรือใครจะสนใจต้นไหนซื้อสิทธิ์กันไปเลยครับ พี่คนที่ซื้อไปก็จะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวเพื่อไปทำจำนวนได้ต่อเลย โอเคครับพี่อนาคินยังไง
ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมเข้ามาได้เลยที่เพจ Bicolor Garden หรือว่าที่เฟซส่วนตัวก็อนาคิน Bicolor ครับผม
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่